ครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตนะครับ เพราะว่า option หรือว่า ลักษณะของตัวละครนี่น่ารักคิคุนะครับ ก็ ตอนนี้ผม level master 85 นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ก็คือตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเติมตังค์นะครับ ก็คือสายฟรีครับ Ranger ที่สายฟรีควรมีนะครับ แล้วก็ควรที่จะเอากบแดงอะไรมา ยัดมันนะครับ ก็จะใช้ตัวบาวนักสืบ skill โล่นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองเป็นทีม stun นะครับ 14 วินาทีนะครับ แล้วก็บาวอันต้าก็ skill โล่เช่นกันนะครับตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ ได้มาช่วงกิจกรรมที่มันแจกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่ก็อาจจะยังไม่มีนะครับ ตัวบาวอันต้านะครับ แล้วก็ตัวเกณฑ์ยอดนักปั่นนะครับ ตัวนี้ มีแจกตามด่านนะครับ แต่ตอนที่ผมได้มามันเป็นอีเวนต์เชิญเพื่อนนะครับ ก็เลยได้เกรนตัวนี้มานะครับ ตัวบาวน้ำแข็งอันนี้ตอนที่นั้นมันมี ช่วงนี้ก็ยังสุ่มได้นะครับ ตัวตั้งต้นมันก็จะเป็น 7 ดาว แล้วก็เอากบยัดแปลงร่างมาเป็น 8 ดาวนะครับ ตัว Silver Leos นะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับในตอนนี้นะครับ skill ดีมากครับ พลังโจมตีคูณ 2,000% นะครับ หยุดการเคลื่อนไหว 1 วินาทีนะครับ แล้วก็ความสามารถในการโจมตีแนวหลังนะครับ แนวหลังคืออะไรนะครับ ก็โจมตีศัตรูที่กำลังวิ่งออกมาจากด่านใหม่ๆครับ ก็ยิงอัดมันตายคาด่านเลย นะครับ ส่วนทีม B นะครับ ปั้นนะครับ ตัวมูลชุดดำนะครับ skill ตะโกนเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน 300% นะครับ ก็คือคูณ 3 สมมุติพลังโจมตี100,000คูณ 3 ก็เป็น 300,000 ครับ แรงมากนะครับ แล้วก็ตัวมูลไอรอนนะครับ ตัวนี้เช่นกัน เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน 300% พิเศษ เพิ่มพลังชีวิตด้วย 300% นะครับ แรงมากครับ แล้วก็ตัวรอนนะครับ เพิ่มพลังโจมตี 200% นะครับ 3 ตัวนี้รวมกัน ตัวนี้ 3 ตัวนี้ 300 ตัวนี้ 300 ตัวนี้ 200 กลายเป็นคูณ 3 คูณ 3 คูณ 3 แล้วก็คูณ 2 นะครับ คูณ 3 ทีนะครับ ถ้า combo ติดพร้อมกันเนี่ย แรงมากนะครับ ลองดู นะครับ จัดทีมลักษณะนี้ดูลองลุยที่ด่าน 276 นะครับ ด่าน 276 เนี่ยเลือดป้อมจะเยอะมากนะครับ แล้วก็ไอตัว monster ที่วิ่งวิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเนี่ยวิ่งทะลุเรามาเลย ทำให้เป็นไรเราพัดมันไปครับ ปล่อยโล่ไปนะครับ ปล่อยน้ำแข็งปล่อยเพื่อนอะไรของเราไปนะครับ ก็ปล่อย Ranger ทีม B ไปด้วยเพิ่มพลังโจมตีครับ เร่งการตีป้อมให้แตกนะครับ ให้รวดเร็วที่สุดนะครับ จังหวะที่น้ำแข็งจะหมดเรากดโล่ให้มัน นะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับ Ranger ของเรานะครับ อัดมันไปครับ สายฟรีขอร้องครับ ปล่อยกินปล่อยอะไรไปครับ ปล่อยมั่วๆไปเลยครับ <laughs> ดูจังหวะนี้ครับ น้ำแข็งที่ยังมีอยู่เนี่ยไม่ใช่จากไอเทมนะครับ เป็น skill จากไอตัวหมีที่เป็นสีหมีบาวน้ำแข็งนะครับ สีฟ้าๆส่วน skill ที่เป็นสีเขียวๆรูปกำปั้นเนี่ยเป็นของไอรอนมูนนะที่ตัวที่เป็นสเก็ตบอร์ด skill ที่เป็นสีฟ้าบนหัวคล้ายๆดาบนะ เป็น skill ของตัวรอนแล้วก็ไอมุนหน้ากากนะครับ นี่มีสีฟ้าเบ่งพลังเนี่ย combo แล้วครับ combo สังเกตว่า combo เมื่อไหร่ฐาน เลือดลดครับ ส่วนตัวเลออสนะครับเนี่ยครับปล่อย skill ลมหายใจมังกรนะครับ พลังโจมตีคูณ 2,000% ครับ แรงมากครับ ไม่เหลือซากครับด่าน 267 นะครับ สายฟรีก็ผ่านได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง เติมตังค์หรือว่าปั้นให้เป็นเลเวลสูงสุด master นะครับ แต่เราเลือกปั้นตัวที่สำคัญก่อนนะครับ ตัวที่มีประโยชน์ที่ช่วยให้เราผ่านด่านนะครับ เดี๋ยวมาลองดูที่ด่าน 218 กันครับ ด่านสีแดงครับ ยากไหมผมชอบซื้อเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ซื้อไปเนี่ยมีแต่ตัวเทพๆ โอ้ด่านไกลครับ ความยากอยู่ที่ความไกล เนี่ยด่านใกล้ๆตัวเกรนจะมีประโยชน์มากครับ พยายามเร่ง อัพแร่ให้เราเป็นเลเวล 8 แล้วพัดไปครับ พัดไปนะครับ น้ำแข็งลงเลยด่านนี้ เหมือนเดิมครับ สูตรสายฟรี เอาเพื่อนลงครับ ปล่อยทีมตัวช่วยนะครับ ที่มี แต่ว่าอย่าปล่อยเพื่อนนะ จังหวะที่น้ำแข็งจะละลายหมด ต้องกดไอเทมอมตะครับ ไม่งั้นตายครับผม ครับ ปล่อยเกรนไปด้วย ตัวช่วยพลังโจมตีไปด้วย เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน ครับ มีน้ำแข็งช็อต การใช้ไอเทมด้านบนเนี่ยครับ ก็คือเราต้องแล้วแต่คุณถนัดนะครับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะใช้ตอนไหน แต่ว่าใช้จังหวะที่มีประโยชน์มากที่สุดจะดี การปล่อยก็ไม่มีอะไรมากครับ ปล่อยมั่วๆไปครับ ตัวไหนมาปล่อย ตัวไหนมาปล่อย นะครับ มั่วๆไปครับ ปล่อยไปครับ นะครับ ความมีประโยชน์มาก ไอตัวบาวน้ำแข็งเนี่ย ล็อก ประตูไว้ติดเลยครับ ตัวเกรนก็ดึง ให้เข้าไปประชิดด่านไวนะครับ เลออสนะครับ ประโยชน์ โห ประโยชน์แบบเยอะครับ ทั้ง skill ดียืนไกลนะครับ ศัตรูที่โจมตี splash ก็ยิงไม่ถึงมันนะครับ สร้างเป็นกองกำลังแนวหลังที่ยอดเยี่ยม นะครับ ไปเรื่อยๆ 268 ก็ถือว่ายากนะครับ วิดีโอที่ผมอัดมามันจะมีเสียงตัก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 เป็นเสียงผมกดนะครับ ยังไม่เทพขนาดที่จะ ไป auto ได้นะครับ 268 ใกล้ผ่านแล้ว ครับ เคลียร์ครับเรียบร้อยครับนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเงินหรือว่าอัพตัวให้เป็นถึงระดับ super master นะ แค่เอาตัวที่มีประโยชน์นะครับ skill combo กันนะครับ skill เสริมกันขึ้นไปนะครับ 268 ก็ผ่านได้นะครับ เดี๋ยวลองดูที่นี่เห็นเพื่อนผมติดอยู่ 271 ไปดูซิ ว่ายากอะไรถึงไปไม่ได้นะครับ 271 ต้องเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นๆครับ บางทีเราไปแบบ กว่าจะเก็บเพชรได้ 40 รู กว่าจะเก็บรูบี้ได้ 40 รูบี้แล้วไปสุ่มนะครับ พอไปสุ่มมาได้ตัวไม่เทพซะงั้น ใจร้อนอยากจะเติมอยากเติมไม่ใช่นะครับ คือ เราเก็บสะสมรูบี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็รอกิจกรรมคูณ3มันมาเราก็สุ่ม ที่เราอาจจะดวงดีสุ่มได้8ดาวเลย ดวงไม่ดีเราอาจจะได้แค่6ตัวใหม่6ดาว ตัวใหม่7ดาว เราก็ไม่เป็นไรครับ ได้มาเราก็เอามาปั้นนะครับ ปั้นยังไงก็ไปเล่นด่านพิเศษเพื่อจับไอ้พวกกบแดงๆนะครับ มายัดครับ ยัดเพื่อให้เป็นเลเวลสูงสุดแล้วก็แปลงร่างมันครับ นะครับ สังเกตผมจะเปลี่ยนทีมเรื่อยๆครับ ทยอยเปลี่ยนทีม B ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มพลังให้เพื่อนนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่มพลังโจมตี เพราะว่าเมื่อกี้ กดไอเทมโล่อมตะช้าไปหน่อยครับ กองหน้าตายไปหลายตัว ไม่เป็นไรครับ สร้างกองหน้าใหม่ จังหวะการใช้ไอเทมก็ต้อง ดูเอานะครับ เนี่ยหมี โอ้โห เมื่อกี้ไม่ติดครับ เฟล อันตรายแล้วครับ เนี่ยครับ เกรนดึงเพื่อนฟืบมาแล้วก็ มีโล่เลย คือไม่ให้มันหลุดออกมาได้ ง่ายๆครับ จะเล่นให้ผ่านด่านง่ายๆเนี่ย ต้องอัดมันให้ตายที่ป้อมนะครับ เพราะว่า เรามีตัวที่ไม่ได้แบบ เป็น super master level สูงสุดนะครับ เป็น เลเวลอะไรสูงมากนัก เราก็อาศัยมีไอเทมช่วยบ้างนะครับ เคล็ดลับการผสมผสาน Ranger ทั้ง2ทีม AB นะครับ มันก็ทำให้ผ่านได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าด่านจะยากแค่ไหนเนี่ย ทีม AB เนี่ยผมทะลุถึง 288 แล้วนะ แต่ไม่ใช่ว่าที่ผมมารีวิวเนี่ย เห็นว่ามีเลออสเนี่ย คนอยากได้เลออส ยังมีเลออสไปสุ่มกระชาไม่ใช่นะครับ ต้องใจเย็นๆครับ แนะนำคือใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมันให้เองครับ เกมนี้ครับ มันก็ random ให้เหมือนกัน เดี๋ยวมันให้6ดาวมาแล้วก็มาปั้น 7ดาวมาแล้วก็มาปั้นนะครับ นะครับ มีประโยชน์ครับ skill ranger เหล่านี้นะ ใช้มากที่สุดครับ นอกนั้นก็เอาเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันก็ไม่เคยใช้นะครับ 271 เคลียร์นะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ก็จะได้เพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่าไอ้ ranger ตัวไหนน่าปั้นไม่น่าปั้น ลองสุ่มโอ้โหนี่ครับกาครับเนี่ยดวงไม่ดี